สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาโยไควอทเซโรชิกิหรือ Type Zero นะผมสำหรับวันนี้เป็นการรีวิว นาฬิกาโยไควอชนะครับรุ่นใหม่ครับรุ่นที่อัปเกรดมาจากเจ้าตัวสีขาวนะฮะเป็นรุ่นนี้รุ่น Type Zero นะหรือเซโรชิกินะญี่ปุ่นเขาจะเรียกเซโรชิกินะแต่บ้านเราไทยเนี่ยจะเรียกว่า Type Zero เนาะเพราะว่าในการ์ตูนเนี่ยเขาจะเรียก Type Zero กันเนาะไอ้เจ้าตัวนี้ เป็นนาฬิกาที่อัปเดตอัปเกรดมาอีก ขั้นหนึ่งของเจ้าตัว โยไคเนาะก็จะ สามารถเล่นเจ้าตัวเหรียญZ Medal หรือเหรียญขอบเขียวๆอย่างนี้ได้นะฮะ นั่นแหละ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ในเรื่องเขาจะใช้สลับกันระหว่างสีขาวกับสีฟ้าสีแดงอย่างนี้นะฮะอันนี้จะมีลูกเล่นที่แบบว่า หมุนได้เนาะ สีเปิดอยู่ด้วย <laughs> โอเคมาดูรูปลักษณะเขาก่อนดีกว่าเนาะ ลักษณะเขาเนี่ยก็นี่ครับเหมือนกันเลยเนี่ยลายเดียวกันเลยนะฮะเนี่ยลายเดียวกันเลยอันนี้เปลี่ยนเป็นธีมสีฟ้านะฮะ มุมข้างฮะนี่ข้างนะฮะ อันนี้ก็สวิตช์ปิดเปิดเหมือนเดิมครับแต่ว่าอันนี้สวิตช์ปิดเปิดเนี่ย XO เนี่ยใหญ่ขึ้นนะเนี่ยสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยใหญ่ขึ้นเยอะเลย ประมาณนี้ฮะ มุมข้างฮะนี่ อันนี้คือมาแปลกนะฮะอันนี้เขาไม่ใช่ปุ่มนะฮะอันนี้เป็นแบบที่งัดเลยนะ นี่งัดนี้นะซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชันปกติเนี่ยเขาจะงัดอยู่อย่างนี้นะแต่นี่มันสามารถเก็บได้ไงผมเลยเก็บไว้อ่ะ งัดออกมาเลยถ้าเป็นปกติก็ต้องงัดอย่างนี้นะ ประมาณนี้ ข้างล่างฮะ นี่อันนี้ดูง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะเป็นสีฟ้าด้วย สีน้ำเงินสีฟ้านี่ห้ามกินเนาะใส่ถ่านนะเหมือนกันนะ 3A เฮ้ยไม่ 3A โหติด 3A 3ก้อนนะ3ก้อนถ่านนาฬิกาถ่านกระดุม3ก้อนเนาะไขแล้วก็ใส่เข้าไปนะอันนี้ตัวนี้ลำโพงเนาะ นี่สายตัวนี้มีนี่แหละ บันไดปี2014นะฮะ นั่นแหละออกมาปีถัดไปหน่อยนึง สวยงามมากฮะ ประมาณนี้ฮะ ข้างบนนะนี่อันนี้สามารถเลื่อนได้นะเนี่ยมันเลื่อนมา ต้องดูนะต้องดูสักหน่อย เนี่ยมันอันนี้หมายเลข0 1แล้วก็2นะฮะคือใส่เหรียญไปเขาก็อยู่ตัวนี้ก่อนเนาะใส่เหรียญเข้าไปปุ๊บ เขาก็จะหมุนเป็นเลขหนึ่งมันจะเป็นเสียง standby แบบเสียงดนตรีของเผ่านั้นๆนะฮะแล้วพอเป็นที่2เขาจะเรียกเผ่าแล้วก็เป็นชื่อของเจ้าตัวละครนั้นๆไปเนาะประมาณนั้นนะหมุนได้นะหมุนได้ ดูข้างบนกันดีกว่า อันนี้นี่ ไฟนะไฟเนี่ยไฟของเขาใหญ่มากอันนี้ดวงใหญ่มากเลย นะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมใส่ให้ดูแล้วกัน โอเคใส่เรียบร้อยแล้วฮะ แหมเรื่องแสงเหลือเกินไอ้เจ้าตัวนี้นี่ตัวนี้เขาไม่มีฝานะฮะเป็นแบบขอบๆอย่างนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้ใส่แล้วสวยงามมากเลยสีเข้ากับเนื้อผมจริงๆเลย ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ใส่เหรียญไป มาดูที่ตัวเหรียญกันดีกว่าครับผม ตัวเหรียญเนี่ยจะมี2เหรียญนะที่ให้มาในเซตนะเป็นกล่องของเขานะนี่กล่องเขาจะหน้าตาประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ ก็คือเจ้าตัวนี้จิวาเนียนฮะเป็นจิวาเนียนน่ะในเรื่องอ่ะเขาจะมีจิวาเนียนเนี่ยมันจะมี3เหรียญเลยนะ3เหรียญรุ่นเนี้ยจะมี3เหรียญเลย ซึ่งผมอ่ะมีอยู่2เหรียญนะ นี่มี2เหรียญคือมันเป็นคนละ art กันแล้วเสียงตอนช่วงท้ายมันจะแตกต่างกันนะฮะ นั่นแหละ แล้วตัวนี้ครับ เป็นมาเทนชิตัวนี้มาเทนชิเป็นตัวละครที่โผล่มาตอนที่เจ้าตัวนาฬิกาที่โผล่มาตอนแรกในการ์ตูนเนาะ นี่เหรียญเนี่ยจะมีความแตกต่างกับรุ่นสีเทานะฮะ เนี่ยรุ่นสีเทาเนี่ยคือจะเป็นขอบสีเทาเนาะอันนี้เป็นขอบสีนี้ซึ่งเขาจะมีตรงนี้ ถ้ารุ่นสีเทามันจะเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหมฮะมีตัวเลขบ้างไม่มีตัวเลขบ้างแต่เนี้ยจะเป็นสีอย่างเงี้ยจะเป็นถ้าเป็นสัญลักษณ์ดำๆญี่ปุ่นอย่างเงี้ยจะเล่นกับเจ้าตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยนะแต่ถ้าเป็นแบบเป็นตัวยังไงดีล่ะ เป็นตัวที่เป็นตัว U นะฮะถ้าเป็นตัว U เล่นไม่ได้นะฮะ นี่ครับถ้าเป็นตัว U อย่างเงี้ยเนี่ยเป็นตัว U อย่างเงี้ยสีเขียวเหมือนกันก็จริงอยู่แต่ถ้าเป็นตัว U อย่างเงี้ยเล่นไม่ได้นะฮะ ประมาณนี้ฮะ ที่เหลือก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากมายนะฮะข้างหลังก็จะใช้เหมือนเดิมเลย นะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์เล่นเจ้าตัวนี้ดีกว่า มีเสียงตื้อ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 ทั้งเสียงจะแตกต่างกันนะ เนี่ยเราก็กดไปนะ ประมาณนี้แสงจะออกสีน้ำเงินสีน้ำเงินนะฮะ เนี่ยสีน้ำเงินนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเล่นต่อตอนคืนกันอยู่นะครับผมโอเคครับตอนนี้ผมได้ทำการปิดไฟเรียบร้อยนะเดี๋ยวลองเล่นลูกเล่นแสงกันเลยนะ สว่างมากสว่างมากอันเนี้ยเพราะหลอดไฟเขาใหญ่มากเลยนะ เขาจะมีเสียงตอนก่อนจะส่องไฟด้วยเนาะ ประมาณนี้โอเคอย่าไปเล่นลูกเล่นกันดีกว่าโอเคฮะเดี๋ยวเราลองใส่เหรียญเข้าไปในโยไควอชกันเลยนะฮะ ถ้าเราเลื่อนปุ่มนี้จะเป็นการขานชื่อนะ จิมันเนียนนะฮะ โอเคฮะถ้าเราเลื่อนไปตรงนี้มันจะเป็นการ ลัดไปขานเผ่าแล้วก็ชื่อเลยนะฮะแต่ถ้าเราจะไปตามเป็น step นะ0 1แล้วก็2นะถ้าเป็น1เนี่ยจะเป็นการดนตรีก่อนนะเป็นดนตรีวน loop ซ้ำๆอย่างนั้นนะฮะดนตรีแต่ของแต่ละเผ่านะมันจะเป็นแค่ทำนองนะไม่มีเสียง พูดเนาะถ้าเป็นของแบบเวอร์ชันของสีขาวเนี่ยมันจะมีเสียงพูดเนาะแต่ว่าอันนี้มันมีแค่ดนตรีอย่างเดียวนะมันจะคล้ายๆกันเลย ผมเตรียมเลื่อนเลยแล้วกันนะ มันก็จะวนรอบไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะจิมเนียนยุ้ยไปนะก็สามารถค้างไม่ได้นะแต่ผมติดนิสัยอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมไปรีวิวเหรียญต่างๆของแต่ละเผ่ากันเลยเนาะโอเคไปกันเลยครับโอเคฮะเดี๋ยวผมลองเล่นกับจิบเนียนแบบ art อีก art หนึ่งเนาะเดี๋ยวค่อยไปเล่นของมาเทนชิเนาะอ่ะมาเล่นกับจิบเนียนแบบ มาฟังแบบ ดนตรีของบูริจี้กันก่อนเนาะแล้วค่อยไปมาเทนชิเนาะอันนี้เป็นเหรียญอีกอันหนึ่งนะอันที่แรกผมรีวิวตัวนี้ไป อันเมื่อกี้นี้อันนี้อันใหม่นะ โอเคใส่เหรียญนะ อ๋อมือโดนฮะ แล้วก็ มันจะจิบเนียนเหมือนกันเลยฮะแต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรง อันนี้จะเป็นจิมเนียนยุ้ยนะอันนี้เป็นจิมเนียนโคมาเนียนนะฮะ ประมาณนี้มันจะแตกต่างกันตอนช่วงท้ายเฉยนะฮะอันนี้สองนี้ ซึ่งมันในซีรีส์มันจะมีอีกเหรียญหนึ่งนะถ้าเป็นสีเขียวเงี้ยแต่ว่ามันคนละ art กันเนาะแล้วก็เสียงคนละเสียงกันโอเคต่อไปเป็นอันเนี้ยมาเทนชีฮะ โอเคเหรียญใส่ได้นะฮะ
魔天使。魔天使、もう魔天使。魔天使。
ประมาณนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้โอเคต่อไปฮะ ผมก็มีเหรียญนะนี่ปืนมาครับ ต่อไปฮะเผ่าอิซามาชิฮะอันนี้ฟูโยเนียน ตัวนี้ผมชอบมากเลยตัวนี้ค่าตัวสูงมากเลยนะเขาจะมาแค่เฉพาะ The Movie นะฮะซีรีส์เขาไม่มาฮะเขามาเฉพาะ The Movie ฮะ The Movie นี่มาทุกภาคเลยฮะ เสียงตัวนี้แบบเป็นเสียงที่แบบเสียงหล่อมากเลยนะฮะตัวนี้ผมชอบมากเลยเท่ดีนะฮะนี่มีเข็มขัดเหมือนไรเดอร์ด้วยฮะเท่มากเลยเนาะโอเคประมาณนี้ฮะ ต่อไปฮะอันนี้โรโมเนียนะฮะแต่เป็นเวอร์ชันของZ Medal เนาะนี่นะ ประมาณนี้ฮะโรมาเนียนฮะ เมื่อกี้อันนี้ขออภัยนะ ถ้าเราแบบเลือกใส่ข้างหน้าเนี้ยมันจะเป็นเสียงแบบ 10% ไม่ก็ไม่มีเหรียญนั้นอยู่เนาะประมาณนั้น โอเคฮะ ต่อมาฮะ อันนี้เป็นเหรียญ Classic Medal หรือเหรียญของโยไคคลาสสิกเนาะ ซึ่งเหรียญเนี้ย สามารถเล่นกับเจ้าตัว Type Zero ได้นะครับผม เนี่ยครับผม นี่เป็นลายสีแดงเงี้ย เป็นลายแบบดูแบบเก่าๆหน่อยเนาะ นี่ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังลายเปลี่ยนนะ ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนกันนะ ถ้าเป็นสีเขียวมันจะเป็นอย่างนี้ นี่สีเขียวจะเหมือนสีเทาแหละ อันนี้จะเปลี่ยนนะฮะ ตัวนี้แหละ อันนี้เป็นเผ่า สีเหลืองอะสีเหลืองนั่นแหละ ไม่อยากจะพูดเผ่าให้ผมพูดผิดฮะ ประมาณนี้ฮะ อันนี้เป็นแบบพวกโยไคพวกนี้จะเป็นพวกแบบโยไคที่แบบมันเก่าๆเนาะ เนี่ยนี้มันจะดูเก่าๆเนาะ สามารถเล่นกับเจ้าตัวนี้ได้ฮะ แต่ เวอร์ชันที่แล้วเล่นไม่ได้เนาะ ประมาณนี้ผมก็เลยเอามาผสมผสมกันหน่อยเพื่อประหยัดเวลาเนาะ อันนี้เป็นเผ่าปกกะปกกะนะฮะ นี่เป็นคลาสสิกเหมือนกันนะ คละกันไป ไหนกูดันฮะ ประมาณนี้ฮะ ต่อไปฮะ ฟูซาฟูซังฮะ นี่เผ่าบูคิมี่นะ ประมาณนี้ฮะฟูซาฟูซังนะฮะ ก็จะเล่นแบบลูกเล่นเสียงให้มันครบทุกอันเนาะ ผมขอไม่ เล่นซ้ำอะไรมากมายเนาะ นี่อันนี้ ซึ่งผมก็มีเหรียญสีเขียวเหลือเยอะเลยนะ แต่ว่าคง ก็ต้องรอหน่อยอ่ะเพราะผมจะรีวิวพวกนาฬิกาหลักๆให้ หมดก่อนเนาะ ค่อยไปรีวิวเหรียญต่อ โอเค ใส่เหรียญฮะ นิโนะนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมตรงโยไคคลาสสิกก็จะมีเนี่ย ตัวนี้เหมือนกันนะ ถ้ามีสัญลักษณ์อย่างเงี้ยเล่นกับเจ้าตัวซีโร่ชิกิได้หมดเลยนะ ต่อมาฮะ อันนี้สีเขียวฮะ เป็นเผ่าไคมะฮะ เป็นเผ่าใหม่ฮะ เป็นเผ่าแบบเผ่าปีศาจนะ ชั่วๆเลยนะ อันนี้ไอ้พวกเผ่าไคมะเนี่ยเหมือนจะปรากฏมาแค่ใน The Movie เนาะ ผมเห็นThe Movie ภาคแรกสุดเลยของโยไควอชเนี่ยสัญลักษณ์จะเป็นอย่างเงี้ย แตกต่างกันนะฮะ โอเคฮะ ลองใส่เหรียญด้วย ซึ่งไอ้พวกไคมะเนี่ยจะมีคำว่าไคต่อท้ายไม่ก็นำหน้าตลอดเลยนะฮะ โอเคมาฟังเสียงนะ
おっと、召喚の構え。
เสียงมันมากเลยนะ
召喚であります。
ประมาณนี้อะไคนะฮะจะมีไคตลอดเลยนะฮะประมาณนี้ฮะ
そうではございません。
ซึ่งจะพวกตัวเมโดคลาสสิกเนี่ยอย่างตัวนี้ คือไอตัวพวกโยไคไคมะเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ไคมะอยู่ นี่ คลาสสิกก็มีพวกไคเหมือนกันนะฮะซึ่งถ้าเป็นไคเงี้ยอันนี้คือซากิวาราชิหรือเปล่านะซึ่งถ้ามีไออย่างเงี้ยแปะเนี่ยจะเป็นไคทุกตัวเลยเนาะประมาณนี้ผมเอามาให้ดูเฉยๆฮะ ต่อมาฮะอันนี้เป็นเหรียญ Legend ของ เวอร์ชันนี้นะฮะนี่จะมีสัญลักษณ์นี้ติดดูถ้าเป็นแบบ Legend ปกติเนี่ยเล่นตัวนี้ไม่ได้นะต้องมีสัญลักษณ์นี้ถึงจะเล่นได้เนาะโอเคฮะเซตเหรียญได้ฮะ
おっと、召喚の構え。
เสียงดูขลังมากฮะ
レジェンド召喚であります。
ประมาณนี้ฮะเสียงจะดูแบบ มีความตำนานมากฮะ สุดยอดฮะต่อไปฮะอันนี้เหรียญพิเศษฮะซึ่งก็เสียงมันจะเหมือนกับเจ้าตัวสีขาวนั่นแหละแต่ว่าเล่นกับรุ่นนี้มันอาจจะมีความแปลกใหม่นิดหน่อยเนาะแต่ว่าไอ้ข้างหลังมันก็เหมือนกันแหละ แค่อาร์ตคนละอย่างกันอันนี้อาร์ตข้างหน้ามันดูแบบดูสวยดีนะ
おめでとうございます。
อันนี้โอเมโตเคยสำหรับผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรอาจจะแปลว่ามันอ่านไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ
おっと、召喚の構え。
ประมาณนี้เสียงดนตรีฮะ
おめでとうございます。おめでとうございます。
ประมาณนี้นะฮะก็เจ้าตัวรุ่นเซโร่ชิกิเนี่ยมันสามารถเล่นได้แค่ เหรียญ2อย่างเนาะก็คือเหรียญเจ้าตัวสีเขียวกับสีแดงนี่ สีเขียวที่เป็น Z Medal กับ Classic Medal เนาะเล่นได้แค่2ตัวนี้ซึ่งสีเขียวเนี่ยต้องดูสัญลักษณ์ตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีตัวที่แบบซ้ำกันเป็นตัว U เนาะไอ้วันนี้กลายเป็นตัว U อ่ะนะฮะซึ่งมันเล่นไม่ได้นะ อย่างเหรียญอเมริกันโยไคเงี้ยอันนี้ก็เล่นไม่ได้นะฮะ อย่างเหรียญB Medal หรือเหรียญสีดำอย่างเงี้ยก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะอันนี้เหรียญเงี้ยเล่นไม่ได้เหมือนกัน เหรียญนี้ก็เล่นไม่ได้นะฮะ โอเคฮะก็ขอจบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้นะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ไม่ได้จะพูดแล้วขอกล่าว สวัสดีครับ